เช้าวันหลังคริสต์มาส เด็กหญิงอายุ 6 ขวบถูกพบเสียชีวิตภายในบ้านของตัวเอง ประตูไม่ได้ถูกงัดแงะ ไม่มีใครบุกรุก แต่กลับมีจดหมายเรียกค่าไถ่วางไว้กลางบันไดบ้าน แล้วใครล่ะ คือฆาตกรที่อยู่ในบ้านคืนนั้น วันที่ 26 ธันวาคม ปี 1996 เมืองโบดอร์ รัฐโคโลราโด เช้าวันหลังเทศกาลคริสต์มาสที่สดใส กลับกลายเป็นวันของคนในครอบครัวแรมซี่ที่ไม่อยากจดจำไปตลอดชีวิตครับ เด็กหญิง6 ขวบชื่อว่า JonBenét Ramsey เด็กหญิงผู้เป็นถึงนางงามหน้าตาสะสวย ตั้งแต่ยังเด็กถูกพบว่าหายตัวจากในห้องนอนครับ และบนบันไดมีจดหมายเรียกค่าไถ่ความยาว 2 หน้ากระดาษ จดหมายดังกล่าวได้เขียนด้วยลายมือระบุไว้ว่า ถ้าคุณอยากได้ลูกสาวคืน เตรียมเงินเอาไว้ 118,000 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ หรือเทียบเท่ากับประมาณ 3,900,000 ครับของเงินบาทไทย ภายในวันพรุ่งนี้ ข้อความมีทั้งการข่มขู่ การอ้างตัวว่าเป็นกลุ่มจากชาวต่างชาติ และห้ามติดต่อ FBI แต่ตำรวจสังเกตเห็นว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่มันผิดปกติฮะ เพราะจดหมายเขียนจากกระดาษปากกาที่อยู่ภายในบ้านของครอบครัวแรมซี่เองจำนวนเงิน 118,000 ดอลลาร์มันเท่ากับจำนวนเงินโบนัสของพ่อJonBenétครับ ไม่มีร่องรอยในการบุกรุกเข้าบ้านจากภายนอกเลย และที่มันน่าสะเทือนใจคือ หลังจากนั้น 8 ชั่วโมงที่น้องได้หายตัวไป ร่างของJonBenétก็ถูกพบอยู่ในห้องใต้ดินของบ้านตัวเอง โดยที่พ่อของเธอเป็นคนที่เจอศพครับ ศพถูกมัดมือมัดเท้า มีเทปปิดปาก และมีร่องรอยของการที่ถูกรัดคอ ศีรษะมีรอยฟกช้ำ พบเศษเส้นใยผ้าและ DNA ที่ไม่ตรงกับคนในบ้าน สิ่งที่ตำรวจไม่เข้าใจมากที่สุดเลยคือทำไมคนในบ้านถึงไม่พบร่องรอยของเธอตั้งแต่แรก ทั้งที่ตายอยู่ในห้องใต้ดิน ถ้าหากมีคนร้ายลักพาตัวไปจริงๆ ทำไมถึงไม่มีใครรู้ได้เลยล่ะ และจดหมายนั้นใช้เวลากว่าถึง 20 นาทีในการเขียนเพราะมัน2หน้ากระดาษเต็ม ทำไมถึงไม่มีใครสังเกตเห็น ระยะแรกตำรวจไม่ปฏิเสธว่าไม่แน่คนในบ้านนี่แหละ อาจจะเป็นคนฆาตกรรมก็ได้ โดยเฉพาะแม่ของเธอครับ ซึ่งเป็นคนพบจดหมายและโทรแจ้งตำรวจ พฤติกรรมของคนในครอบครัวแรมซี่ในช่วงแรกดูเรียบเกินไปครับ พวกเขาไม่ให้สัมภาษณ์กับตำรวจโดยตรง และจ้างทีมทนายเดี๋ยวนั้นวันนั้นทันทีตั้งแต่ต้นครับ พี่ชายของJonBenétคือบุ๊คแรมซี่วัย 9 ขวบครับ เกิดก่อนเพียงแค่ 3 ปีเท่านั้น เคยถูกตั้งข้อสงสัยว่า อาจทำของร้อนตกใส่น้องJonBenétก็ได้ แต่ไม่มีหลักฐาน หรือคำสารภาพที่มันชัดเจนครับ ช่วงวิเคราะห์ครับ นักสืบเอกชน หลายรายเชื่อว่าคดีนี้เป็นอุบัติเหตุภายในบ้าน ซึ่งคนในบ้านนั้นทำการจัดฉากให้เหมือนกับการลักพาตัว แต่หลักฐาน DNA มันดันไม่ตรงกับคนในบ้านสักคน เพราะยังไม่รู้เลยว่าใครที่เป็นคนทำ และอาจขนย้ายมาจากที่อื่นก่อนที่จะเข้าในบ้านหลังนี้ก็ได้ ในด้านของนักจิตวิทยาอาชญากรรมชี้ว่า จดหมายเรียกค่าไถ่เป็นสิ่งที่มีอารมณ์ทางละครสูงมาก เหมือนว่าผู้เขียนรู้จักกับคนในครอบครัวนี้เป็นอย่างดี และรู้แม้กระทั่งจำนวนเงินโบนัสของสามีประจำปีด้วย จึงมีแนวโน้มสูงอย่างมากที่คนร้าย คือคนในบ้านนั่นแหละ และรู้ดีว่าจะต้องทำอะไรเพื่อปกปิดความผิดพลาด คดีนี้ยังไม่ถูกปิด ถึงแม้ว่าจะผ่านไปแล้วกว่า 25 ปี คดีของน้องJonBenét Ramseyยังเป็นคดีที่มีคนพูดถึงมากที่สุดในสหรัฐ และยังไม่มีตั้งข้อหาอย่างเป็นทางการ ในปี 2022 ตำรวจโคโลราโด ประกาศว่าพวกเขายังวิเคราะห์ DNA ด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆ และจะไม่หยุดจนกว่าจะหาคนร้ายเจอครับ เด็กหญิงวัย 6 ขวบที่กำลังเติบโตเป็นสาวงามกลับกลายเป็นเหยื่อที่ทั้งประเทศได้รู้จัก แต่กลับไม่มีใครรู้เลยว่าใครเป็นคนฆ่า